สวัสดีครับทุกคน อ่า อันนี้คือ The Sims สี่ EP ที่สี่นะฮะ ก็ part ที่แล้วมัน crash ผมก็เลยต้องเล่นใหม่ตั้งแต่ต้น ซึ่งผมเล่นมาได้สักพักหนึ่งละ ก็คือเล่นแบบไม่อยากอัดเพราะว่ามันเป็นช่วงน่าเบื่อนะครับ ผมทำ friendship สำหรับแบบว่าหลายคนนะฮะ ชวนมาปาร์ตี้ที่บ้านอะไรต่างๆนะ ไอ้นาดีนก็เป็นเพื่อนกับคนหนึ่งมั้ง เนี่ยเลล่านะฮะ แล้วก็ อืม ไอ้เจ้าหนุ่มนี่เป็นแฟนกับโอลิฟเหมือนเหมือนเดิมแล้วนะครับ เหมือนเมื่อกี้เนี่ย แต่ยังไม่ได้เป็นยังไม่ได้อ่า คือยังไม่ได้ให้จูบกับ กับ เป็นเป็นแฟนกันนะฮะ ส่วนคลอเดตมีแฟนไม่ใช่แฟนนะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ พี่ชายเดินมาเห็น ผมว่าผมกดคำสั่ง mess around น่ะ เนี่ยนะฮะ เป็น mess around ก็สักพักหนึ่งแล้ว อันนี้ก็มีเพื่อนใหม่ คืออเล็กซานเดอร์นะครับ ให้มันคุยไปเรื่อยๆ สั่งให้มันคิวเยอะๆ มันก็เป็นเพื่อนกันนะครับ ทำง่ายฮะ อันนี้ อ๋อ มึงไม่ชอบเขาแล้วเนี่ย Chat with Arnold ไม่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  อาร์โนลคือพ่อของลูกสาวเนี่ยที่มา เอ้ย ลูกชายที่ <laughs> มึงมาถึงบ้านแล้วมีคนเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยเลยเหรอ นึกว่าปาร์ตี้ โอเค นี่มีเพื่อนเป็นอเล็กซานเดอร์ อันนี้มีเพื่อนคือโอลิเวียฮะ เป็นเพื่อน อยู่ข้างล่างมั้ง น่าอยู่ข้างล่าง อยู่ไหนวะ เนี่ยนั่งทำการบ้านอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวสั่งให้เขากลับบ้านไปให้หมดทุกคนนะฮะ อเล็กซานเดอร์กลับไปยังวะ อเล็กซานเดอร์น่าจะกลับไปแล้ว ส่วนสาวน้อย สาวน้อยนี่ เอ่อ mess around กันอยู่นะฮะ โอเค คุณพ่อ <laughs> คุณพ่อของหนุ่มน้อยนะครับ แล้วแม่ถ้าเข้ามาในห้องนอนเมื่อไหร่นะฮะ ก็จบชีวิตกันครับ โอเค ไอตัวนี้เพิ่งตื่นนะครับ เพราะว่าวาดรูปอันนี้เสร็จแล้วก็ง่วงมาก โอเค sell to art gallery อ่ะ ทำไม sell ไม่ได้วะ อ๋อ sell ได้นี่หว่ากดน้ำบังอีก โอเค เจ้าหนุ่ม ไปทำอยากทำอะไรครับ Reach level six โอเคฮะ นาดีนพรุ่งนี้ต้องเลื่อนขั้น โอ้โห ไม่ใช่พรุ่งนี้ วันนี้ผมสั่งให้มันหยุดงานนะฮะ แล้วก็วาดรูปไปสองรูป นะครับ ตังก็ได้มาอย่างที่เห็นน่ะ แล้วก็จัดปาร์ตี้ที่บ้าน แล้วชวนคนมาคุยตรงนี้ตรงนี้ฮะ ก็เลยเพิ่มนั้นมาขึ้น abstract small ก็ได้ นะครับ นาดีนทำอะไร hug เมื่อไหร่มึงจะอู้ฟูกันเสร็จ เออ เสร็จแล้ว เนี่ย first kiss met new good friends โอ้โห pleasant fumblings fooling around with your girlfriend อ่า mess around with ใช่จริงด้วย romance อืม ผม อ้าว อ๋อ เป็นแฟนกันแล้วนี่หว่า เออว่ะ Love Bird โอเคไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวให้เขากลับบ้านไปก่อนแล้วพรุ่งนี้มาอ๋อน่าจะ น่าจะเดทกัน
Noba. Kipona.
ไปไปกันตีนฮะ บ๊ายบาย
Norm. Shibes.
แอชลีย์ ชื่อแอชลีย์ครับ แอชลีย์เพช
Kiranga.
So so.
เป็น คือเป็นชื่อในเกมที่ตั้งให้ไว้
Zisamba.
แต่ผมไปเปลี่ยนโครงหน้าโครงตาให้มันดีขึ้นเท่านั้นเองนะฮะ โอเค ไปเข้าส้วมครับ แล้วก็ อันนั้นอยากเป็น successful lineage โอ้ ทำอะไรไม่ได้เลยนอกจาก become an adult นะครับ เศร้าไปก่อน get one level to get one get one skill to level three งั้นเอาเป็น charisma ก็ได้ไหม เอาเป็น charisma ก็ได้ เดี๋ยวผมซื้อกระจกติดไว้ให้กัน ไม่ใช่ห้องนี้ว่ะ คลอเดต นี่คลอเดตไปไหมเนี่ย ทำไมคลอเดตไม่เป็น princess อ่ะ คลอเดต อันนี้ อ้าว ทำไมมัน ผมสร้างห้องให้มันใหม่วะ โห เพราะว่า EP ที่แล้วเราตายหาไปนะฮะ งั้นเดี๋ยวผมสร้างห้องให้มันเสร็จก่อนแล้ว เดี๋ยวผมกลับมาใหม่แล้วกันนะครับ โอเคครับ มาต่อฮะ ก็ ที่เมื่อกี้นี้ ผมบอกว่าขอจัดห้องให้อันนี้กลับมาเหมือนเดิมแป๊บหนึ่งคือผมใช้เวลาวันหนึ่งนะ <laughs> คือเมื่อวานแบบว่ามันดึกแล้ว ก็เลยปิดไป อันนี้ผมก็เปลี่ยนเตียงให้อ่าเจ้าเบนวาใหม่นะครับ เปลี่ยนเตียงให้ทุกคนนะฮะ เปลี่ยนให้มันดูดีขึ้นเพราะว่าตังค์เราก็มีตอนแรก แล้วผมก็สร้างห้องที่มันเป็นยิมให้เผื่อใครจะลดความอ้วนอะไรทำนองนี้นะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมข้างล่างผมเปลี่ยนอันนี้ให้ใหม่ ให้มันเป็นหรูขึ้นไม่รู้ ไม่รู้เปลี่ยนนานแล้วยังวะอย่างอย่างเพิ่งเปลี่ยนโอเค อันนี้ผมก็เปลี่ยนเตียงให้นิดนึงนะครับ เอ่อมีอะไรบ้างวะห้องน้ำนี่ยังไม่ได้ใส่ฝักบัวนี่หว่า เปลี่ยนไออันนี้นะฮะ โต๊ะกินข้าวแล้วก็สโตฟครับแค่นี้มั้งฮะ น่าจะแค่นี้แล้วอันนี้ก็กลับมาเหมือนเดิมละ เพราะตอนแรกมันบั๊กหายไป โอเค อันนี้วาดรูปต่อไปให้เสร็จฮะ อ๋อผมติดไฟด้านนอกด้วย ใช่ติดไฟนิดหน่อยครับ ก็ไม่มีอะไรมากฮะ แต่ว่า วาดรูปเสร็จแล้วเหรอ excellent abstract พันแปด <coughs> โอเค ขายได้สองพันนะครับ นั้นก็ อืม energy ยังเยอะอยู่เลย เพิ่งตื่น งั้น ลองวาดภาพ abstract realism ดีกว่า large realism แล้วเดี๋ยวผมซื้อฝักบัวใหม่ครับ หนึ่งอัน นะฮะ ฝักบัว พันหนึ่ง ฝักบัวอันนี้ก็ได้มั้ง เอาแบบกากไปก่อนแล้วกันนะฮะ raw walk in shower อ่า แบบนี้ เดี๋ยว โอเค โอเคครับ โอเค สร้างภาพวาดไว้หนึ่งนะฮะ สร้างไปเรื่อยครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นภาพของ เนบิวลาอวกาศ โอเค เพื่อนเยอะนะเนี่ย นะฮะ ดีละเพื่อนเยอะๆ แนวข้างล่างเป็นภาพอะไรวะ อืม ไม่มีภาพที่มันเป็น ดอกไม้ใช่ไหม โอเค อ๋อมีนี่หว่า ภาพนี้ดอกไม้ เหมือนกับข้างบนแต่ไม่เป็นไรครับ พอ อ่า อันนี้ผมไม่ได้โฟกัสเรื่อง อ่า งาน การงานเลยนะฮะ ของ ของชาวซิม เออ ผมเปลี่ยนลุคให้มันใหม่ดีกว่า ไม่ ไม่ ยังไม่เคยเห็น โอเค โอลิชเปลี่ยนลุคใหม่นะครับ หน้าดีเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนเหมือนเดิมยกเว้นเบนวา นิดนึง ผมยาวขึ้น โอลิชก็ใช้ผมของเบนวานะ ดูแล้วมันดูเป็นผู้ใหญ่ที่แบบว่า วัยรุ่นดีนะครับ ก็เลยใส่เข้าไป โอเค แล้วก็เปลี่ยนชุดให้นิดนึง นะครับ วาดรูปไปเรื่อยๆฮะ เนบิวล่าอวกาศครับ วาดภาพนี้เสร็จก็ไปนอนฮะ โอเค เป็น excellent painting ครับ Sell to art gallery แล้วก็ นอนหลับครับ sleep inspiring artist ทำไม inspiring artist บวก confidence วะ ไม่บวก inspire ไม่เป็นไร อ่ะ ไปนอนฮะ โอเค จบครับ แล้วก็ข้ามเวลาไปเรื่อยฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ใครตื่นก่อนคนแรกชนะฮะ ใครวันนี้จะได้รับรางวัลจากผมครับ ใครตื่นคนแรก โอ้โห แม่งตื่นพร้อมกันสามคน แพลโตตื่นก่อนฮะ รางวัลคือกินข้าวครับ <laughs> อ่า ไป เดี๋ยวผมขอดูก่อน reach level six logic วันนี้วันเสาร์ไปกินข้าวแล้วก็ไป play นะฮะ ส่วนเจ้าหญิงเอาไปกินก็ได้ เหลือข้าวกี่ กี่ถ้วยวะ Open มีเค้ก เค้กเหลือ เหลือเท่าไหร่ อันนี้เหลือหนึ่ง ไม่รู้เหลือเท่าไหร่ อันนี้ไม่รู้เหลือ อันนี้ไม่เหลือนะฮะ เหลืออันเดียว นี่เหลือสี่ แสดงว่าเหลือประมาณหก
Fire.
นะครับ ทำไมนี่ไม่ไปกินอ่ะ ไปกินข้าวดิ แล้วก็ Play ครับ นาดีนตาไปตักข้าวมาฮะ ทำไมอยู่ในกระเป๋าวะ
Rinka Shalbo.
เดี๋ยว
Obani. Jet.
มีข้าวใครอยู่ในกระเป๋าอีก ทำไมเจ้าสาวเนี่ยไม่ยอมตื่นครับ homework ทำ homework ให้สำเร็จก่อน สมุดการบ้านอยู่ตรงนี้
Wiggle!
แล้วผมจะให้รางวัลครับ โดยการ
Ugh.
New.
Play instruments for five total hours เอ้ย มัน มันเลเวลสุดท้ายนี่ Artistic Prodigy นี่
Uh.
จะได้ reward trait ก็คือ creative creatively gifted
Uh-huh.
creatively gifted Sims build adult creative skill faster โอเค
Pando. Samzo.
ก็คือผมจะต้องให้มันได้เวลสิบ อ่า creativity นะฮะ <coughs> แล้วก็เล่นเครื่องดนตรี ห้า ชั่วโมง จากนั้นวาดภาพ ห้า ภาพในนี้นะฮะ ห้า ห้า แบบ โอเค ส่วน
Nersey.
อันนี้ โอ้โห อันที่หนึ่งเอง
Delso.
Rambunctious Scamp
Trip.
reach level five motor skill
Ika. Hongi Defui.
practice typing for four hours ทำไมวะ โอเค ให้กินข้าว แพลโตตื่นก่อน งั้นเดี๋ยวผมทำให้แพลโตก่อนครับ เป็นลูกที่เราไม่ได้สนใจมากที่สุด <laughs> เฮ้ย อ๋อ <laughs> โอเค เดี๋ยวผูกสัมพันธ์กับออลิฟด้วย มีอะไรตั้งเยอะยิ่งแยะ เพราะว่าเราจะโตแล้วนะฮะ อีกสามวัน นาดีนอีกเจ็ด
Rinka Shalbo.
นะครับ แล้วจะเป็นผู้ใหญ่ adult อันนี้เพิ่งเป็น
Bonnie. Jessene.
adult มาเออว่ะ ผมลืมบอกเป็นเพิ่งเป็น adult มาบอกยังวะ บอกแล้วดิ ไม่รู้สิ
Daba.
โอเค หิวข้าวก็กินครับ นาดีน
Infa.
นาดีนใช้ส้วมฮะหนึ่งอัน แล้วก็มี skill อะไรบ้าง
Chumba Smurgo.
writing level สองงั้น เรา
Ah.
เรา write practice write genre book practice อีกสักนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ ใครเพิ่มสามวะ เพลโต โอเค โอริช กินข้าวให้เสร็จครับเลยเดี๋ยวไปทำงาน ทำไมเป็น Mansion Baron วะ เป็นไอ้นี่ดิ อ๋อ Mansion Baron เพราะว่า creativity ครบแล้วครับ completed โอเค งั้นเดี๋ยวผมให้ เอ่อ Fabulously Wealthy ก็ได้เหมือนเหมือนเมียฮะ โอเค Oldrich Satisfaction มี สี่พัน ใช่ไหม ฮะ ทำไม ทำไมทำไมมี Business Savvy วะ บั๊กไม่เป็นไร บั๊กที่ดีฮะ เป็นบั๊กที่ดีที่สุด อ่า มีมิวซ่าคือจริงๆเราจะมีได้อันเดียวหรือเปล่าวะ หรือผมปัญญาอ่อน ผมปัญญาอ่อนป่ะวันเนี้ย หรือไม่มันก็ไม่บั๊กมันก็ไม่ หรือไม่มันก็เป็นจริง ไม่รู้ฮะ Creative Visionary โอเค ผมซื้อไปแล้ว งั้นเดี๋ยวเราซื้ออีกสักอันเพราะเลยมี reward อ่า Satisfaction Point สี่พันสามร้อย นะครับ ผมว่าน่าจะซื้อ อ่า Entrepreneurial ดีไหม เออว่ะ ลืมตั้งเวลานาฬิกา เดี๋ยวผมตั้งก่อน โอเค ตั้งสัก ยี่สิบ นาที คลิปนี้นานหน่อยแล้วกัน Entrepreneurial ไม่ตั้ง ยี่สิบ อ่ะ เอ่อ ยี่สิบ ก็ได้วะ สิบเก้า ละ โอเค อ่าฮะ Entrepreneurial สองพัน เราซื้อ Entrepreneurial ดีไหม เพราะว่าเราจะได้นั่นเร็วขึ้น Frugal อืม Connection Connection เหรอ Connection เดี๋ยวซื้อให้เบนวาครับ อืม อันนี้ผมนึกว่าเป็นรูปมันรูปรองเท้า จริงๆเป็นรูปนก โอเค Free Services Speedy Reader เอาเป็น Entrepreneurial เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอะไรข้างล่าง อ๋อ ไม่สำคัญไม่สำคัญนะครับ Entrepreneurial อาจซื้อฮะ Entrepreneurial ให้ Oldridge อันนี้เหลือ ร้อยห้าสิบ เพราะผมซื้อ Entrepreneurial ให้เหมือนกันนะฮะ จากนั้นเบนวา เบนวาซื้อ โอ้โห สามพันนี่ว่ะ Connection เพราะว่าผมกะว่าจะให้เขาเป็น Renaissance Sim นะฮะ ตอนโตขึ้น Renaissance Sim ก็คือ คืออันเนี้ยนะฮะ Renaissance Sim เพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนสายอาชีพไปเปลี่ยนสายอาชีพมานะครับ ก็เลยอยากจะให้ใช้เป็น Connection เพื่อข้ามเวลได้เร็วขึ้น ที่ไป Play อ่ะ จะ Play จริงเหรอ คุณ Play นี้ดีกว่า Practice โอเค แล้วเด็กชาย <coughs> เด็กชายไปทำ five motor skills ครับ Play อันนี้ Claudette Claudette ดู homework ได้ดีที่สุดครับ นี่เวลหกอย่างอีกนิดเดียว Oldridge กำลังจะไปทำงานครับ อ่า paintings complete gourmet cooking painting อ่า งานภายในอีก สิบสอง วิฮะ ideal mood inspired inspire งั้นผมต้อง gather inspiration จากรูปครับ โอเค ทำไมไม่ ทำไมไม่ได้วะ เดี๋ยวเพิ่งไปทำงาน ใช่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  ผมไม่สนฮะ ไป critically access กัน เราค่อยไปทำงานครับ โอเค รอให้มันเป็น inspired กัน โอเค ไปทำงานฮะ เยี่ยม At work until five p m ดีที่สุดครับ ไปทำงานฮะ work hard ไปเลยก็ได้ จะดีไหมวะ ผมซื้อไอ้นี่ให้มันอีกอันหนึ่ง อ้าว ซื้อไม่ได้ มีอันนั้นเป็นกี่บาทอะ กี่ กี่เท่าไหร่ Never tense อะ Never tense shameless steel bladder อืม carefree สามพัน โอ้ เป็นว่า Claudette พันเจ็ด Successful lineage ต้อง become an adult นะฮะ Domestic โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรานั่นไปก่อน แล้วก็ hunger แล้วก็ hygiene นะฮะ ทำการบ้าน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวทำอีกนิดนึง เป็นว่า ชอง เท่าไหร่ เวล ยังไม่ถึงเท่าไหร่เลยฮะ เพลโตไปโหกำลังกายสิครับ Motor skill เราสามารถทำตรงตัวเองได้ไหมทำกับตัวเองได้ไหม ปล่อยนี่ไม่ได้ Motor skill เดี๋ยว ทำไมมันมี ทำไมมันมีรูปคอมด้วยวะ รูปคอมคืออะไรอ่ะ อ่า อืม เดี๋ยว practice typing เพราะมันมีอยู่ practice typing นะฮะ อย่างนั้นมันเพิ่มอะไรวะ งง เพิ่มมอเตอร์ปะ เพิ่มมอเตอร์ อ้าว ไม่ใช่นี่หว่า ผิด ผิดคน เพิ่มอะไร อ๋อ เพิ่มมอเตอร์จริงด้วย เออ งั้นให้มันวาดทำไทยไปฮะ โอเคครับ ต้องใช้คอมใช่ไหม อันนี้ถึงเวลหกเมื่อไหร่ผมให้พอเลยครับ แล้วก็ craft an object on a wood working table โอเค nerd brain craft an object งั้นเดี๋ยว เรานี้ออกได้ไหม ผมซื้อ wood crafting table มาให้ ใส่ไม่พออีกต้องเลื่อนอันนี้ไปหนึ่ง อ่าโอเค แล้วมันจะเปื้อนไหมเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเราเอามาใส่ข้างล่างก็ได้วะ ห้องนี้ก็ได้อะโอ้โห ที่ไม่พอ งั้น วางไว้นี้ก่อน <laughs> แล้วก็ อ่า ผมจะเลื่อนอันนี้มาหนึ่งช่อง โอเคครับ แล้วก็ woodworking มาวางตัวนี้ เยี่ยม วางตัวนี้ด้านด้านนี้ก็ได้อะ โอเค craft เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้เวลหกกันดิ อีกนิดเดียวจะเวลหกแล้วเนี่ย ไหน หกยัง ปึ๊บ หก โอเค หกแล้วครับ บวกสามร้อยเลย ไป bladder ไปอาบน้ำฮะ ไม่ bladder ตรงนี้ อาบน้ำดูๆหน่อยดิ ผมว่าเมื่อวานผมเปลี่ยนไปแล้วนะ โอเค หยิบต้นไม้ไปทั้งต้น Take shower bladder นี้ โอเค not enough exercise กูว่าละ เออ replace แล้วก็ไปนั่นฮะ นาดีน เฮ้ยเดี๋ยวสาวน้อยมาต้อนรับ หลบไม่ต้องอาบน้ำฮะ invite in ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับ ไปต้อนรับเธอเข้าบ้านก่อนครับ <coughs> โอเค อันนี้แต่งชุดใหม่นิดนึงนะฮะ Romance
Oh, oh, the row. Terrific.
เดี๋ยวทำจูบแรกเลยฮะ
Oh.
First kiss ครับ ในห้องที่มีคนเต็มไปหมดเลยเนี่ยนะฮะ โอเคครับ
Uh-huh.
มาหาอะไรกินครับ
That's
เร็วฮะ ไปหาอะไรกินครับ แล้วก็ทำอันนี้ฮะ craft furniture craft sculpture เอาเป็น horse sculpture ครับ แล้วก็ replace อันนี้ไป เกะกะฮะ นาดีน ทำตัวเป็นแม่บ้านหน่อยครับ อย่าไปมัวแต่ว่ายน้ำฮะ ม็อบ ม็อบทั้งบ้านแล้วครับ เดี๋ยวฮะ reach level เจ็ด โอเค ช่วง โอ้โห ชิบหายฮะ โอเค อาบน้ำตรงนี้ก็ได้ครับ แล้วก็กินข้าวฮะ โอเค นาดีน เมื่อไหร่จะทำความสะอาดด้านบนครับ ม็อบด้วย โอเค <coughs> อ่านั้นวาดรูปว่าไม่ใช่วาดรูปนี่หว่า
Ah.
sculpture นะฮะ ทำต่างๆนานาไปครับ โอดริชเมื่อไหร่จะกลับบ้านครับ เต็มแล้วนี่ performance เฮ้ย
Ah.
work hard ไปเลย
Oh, Torg, Torg, Torg.
ห้าโมงจะกลับถึงแล้ว โอ้โห ไม่ได้เลื่อนแน่เลย
Barabi Doom say. Oh, Mola.
โอ้ ไม่ได้เลื่อน ไม่ได้เลื่อนขั้นนะครับ Horse sculpture value สี่สิบ อ่า ตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้วะ อืม สวยๆฮะ
Bye.
ตั้งไว้ตรงนี้ก็ได้วะ อ่ะ ตั้งตั้งไว้เถอะฮะ มันไร้สาระครับ แต่ว่าอันนี้เราเพิ่มแล้ว Achieve level five handiness skill own a rocket ship โอ้โห ชิบหายฮะ <laughs> ที่ไม่พอครับ บ้านเราเล็กฮะ เดี๋ยวเราต้องย้ายบ้าน ตอนนี้บ้านเราราคาเท่าไหร่ครับ อู้เยอะเหมือนกัน เก้า เก้าพัน เก้าหมื่นสองฮะ <coughs> โอเคครับ โอดริช โอดริชไป change outfit every day สองก็ได้ โอเค แล้วก็ไป อืม อืม วาดรูปครับ แน่นอนเราต้องทำตังค์ให้ได้มากกว่านี้ฮะ เพื่อที่จะได้อยู่บ้านที่ดี ดับ surreal อะไรก็ได้ surrealism นาดีน
Baya.
Ooh, ooh, oh, bored.
Noosh we noosh? Huh? Yaba.
Oh,
stretch
Famous Barambo.
Illinois. <laughs>
romance
Lola
อ่า
Eh.
Uh-huh. Rona, Rona. Viva Fradoba.
romance
Narfa Nebe.
embrace ฮะ
Ew, that's horrible.
Ba ba ba. Da da.
embrace ดิ เอาไปไหนวะเนี่ย
Uh-huh.
Uh, Neeb.
เอ้ย
Ha!
Oh.
ทำไมไม่ชอบอ่ะ
Uh-huh.
Susan.
Yimba.
Fleezak Dimpa.
friendly
Smash. Here, here.
get to know
Noble.
Ugh. Ugh. Robo.
Smentina?
Mm. Bonnet you.
Uh.
Just your.
Ooh. Eh.
เดี๋ยวผมขอเอานี่กลับมาเหมือนเดิมก่อนนะ option gameplay traditional social menu โอเคครับ มันงงฮะ friendly friendly give a pep talk
Uh, Noba.
Bonnie not a Fleezak. Huh?
โอเค ไม่หาหาขวาแล้วใช่ไหม kiss
Ruhana Beats.
Hmm.
kiss ได้อยู่นี่
Hmm. Uh,
romance
Ah.
Rogaba.
<laughs>
ask to be girlfriend เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปไหน อย่าเพิ่งไป ไปไหนอ่ะ เราวิ่งตามกันเป็นส้นตีนอย่างเงี้ยเหรอ
Vanilla?
Um, Yipsy.
Zarf!
เออ ได้เฉยเลย มึน
Ah.
Shinod.
งงครับ แต่โอลิฟเขาเขาอยากมีเดท ผมรู้ในใจ อ่า เรา profess undying love ครับ
Machebadu. Salif. Walosku.
Watuni?
Voila. Hmm.
Nardvish. And the Stabdu.
โอเค ช่างแม่งกลับบ้านฮะ
Lamar Amibi?
เดี๋ยวนี้บั๊กอะไรครับ
A Plevas apple.
Out to boot working ดู homework อ่า ไปดู homework ฮะ ดู homework
So so.
ได้ครับ กลับบ้านฮะ วิ่งไปวิ่งมาครับ ไม่มีปากกับว่าเรียกไม่ได้ replace อีกแล้วเหรอ ม็อบ เอ่อ อันนี้เวลที่เท่าไหร่ละ creativity เวลเจ็ด เป็นว่าทำได้สำเร็จฮะ คลอเดตแล้วเก็บใส่ตัวดิ อ้าวมีอยู่แล้ว นี่ของใครอ่ะ ของไอ้ดอกอ่ะ อ้าว โอลิฟ <laughs> แล้วการบ้านมึงไง การบ้านไอโอลิฟอะ แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
Herfa Fizz.
เราขายไปเลยอ่ะ อันนี้ดู homework ครับ
Yaba. Arbe Taru. Ah.
Ah. Oh.
อ่ะแล้วเก็บใส่ตัวดิ
Yibosa.
Ah.
ชิบหายเก็บใส่ตัวไม่ได้ ขายได้ไหมอ้าวเป็นอะไรกลางแขนกลางขาฮะ แล้ว homework หาจากไหนได้ ผมลืมไปแล้วผมเคยหา homework เจอแต่ว่า อ้าว ชิบหาย homework ก็ยังไงวะ หนึ่งดอลลาร์ อ๋อ จำได้ละ purchase book homework อ่ะ อืม ในที่สุด อ๋อ The Sims สี่ มันทำไว้เผื่อ เผื่อ homework มันบั๊ก มันก็เลย อ๋อ ผมเข้าใจละ แต่นี้ วันนี้เข้าตัวไปก่อนฮะ เอ่อ ทุกคนมีความสุขครับตอนนี้ ยกเว้น โอดริช โอดริชกินข้าวเสร็จแล้ววาดรูปต่อได้ไหม อู้ ภาพสวย Surrealism ภาพอะไรวะเนี่ย อืม ดูไม่ออกเหมือนกัน แต่ กินข้าวให้เสร็จเร็วๆครับ แล้วเราก็จะได้ ไปนอนกันฮะ โอเค <coughs> อันนี้ไม่มีอะไรมากครับ part นี้มัน
Oh,
ติงตองนิดนึงฮะ
Zilnoy.
เพราะว่าเราชวนคนคนนี้ ผมอยากจริงๆจะอยากจะจัดปาร์ตี้นะฮะ แต่ว่า
Yebu.
มันเหลืออีกห้านาทีมั้ง
Yeah.
เดาเอา โอเค Play เดี๋ยวไปนอนได้แล้วฮะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำให้อันนี้ให้เขาเลยนี่ practice typing อ่า ไป practice typing ต่อก็ได้ครับ practice typing นะฮะ เบนมา โอ้ เยี่ยม ออกกำลังกายด้วยตัวเองครับ จาน อืม โอเค ทำได้ดีฮะ โอดริช ใช้ส้วมครับ ถูกต้อง สิ่งที่ดีครับ ใช้ส้วมครับ ถูกต้องครับ รู้แล้วฮะ แล้วก็ขายรูปนี้ครับ มึงไม่ต้อง cancel ทุกคำสั่งที่กูจะทำให้มึงก็ได้นะครับ โอเค have earned ห้าพัน have หนึ่งหมื่น in reserve เดี๋ยวผมจะตัดใจว่า อ่า กัดฟันวาดอีกรูปหนึ่งนะฮะ ถ้ามันเป็น ถ้ามันเป็นไอ้ masterpiece ผมจะยิ้มเลยนะครับ แล้วก็จะจบ part นี้อย่างมีความสุข <coughs> นะครับ ขอเหอะฮะ ที่เดียวเอง masterpiece ที่เดียว ขอนะ วาดรูปอีก ผม ผมคง ทำให้เขางิดนิดนึงนะฮะ แต่ตอนนี้เรา critically access ก่อนนิดนึง ให้เป็น very inspired แล้วก็ resume ครับ ไม่ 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 ทำไมไม่ very inspired วะ ไม่เป็นไรฮะ มารูปต่อไปครับ ทำได้ดีที่สุดแล้วฮะ Work in eight hours ไม่เป็นไรครับ เตียงเรา replenish เร็วนะครับ อ่า ถ้าต่อไปดี large large extract painting เออ ขายได้ สองพันสามร้อย ไม่เป็นไรฮะ Sell to art gallery โอเค จบไปครับ แต่ว่าเออ เราถึงหมื่นหนึ่งแล้วนี่ ดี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  ผมก็จะสามารถปิด part ได้อย่าง happy นะครับ โอเคฮะ แล้วเรามาเจอกันต่อ อ่า ใน EP ที่ห้านะครับ EP หน้าผมอาจจะจัดปาร์ตี้แบบเล็กๆ เล่นๆนะฮะ ให้มันสร้างสีสันเล่นนิดหน่อย เพราะว่าเพื่อนเราก็เยอะ แต่ว่าเดี๋ยว ผมก็ว่าเสียงอะไร เออ replace ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ให้มันซ่อมนะฮะ แล้วเราจะกลับมาอย่างมีความสุขใน EP ที่ห้าครับ บ๊ายบายฮะทุกคน